ง ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองสัดๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเอาตรงไลฟ์สดเลยไม่ต้องตัดต่อคลิปวิดีโออะไรทั้งสิ้นเด้อค่ะเด้อสิงงมาเอาเป็นหยังเขาไก่น้อยพันธุ์สีทองเดี๋ยวเท่าความไปมากก่อนเนาะค่ะคันผู้ใดได้ไปสปปลาวไปประเทศสปปลาวอย่าลืมกินข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเด้อค่ะพี่น้องถ้ากินเขาเจ้าสินึ่งขายนำตลาดดอกกับปิ้งไก่นะมีคันพี่น้องกินเบิ่งพี่น้องสิรู้สึกว่ามันอยากกินแล้วอยากกินอีกอยากมีกินนะนะยังไงก็ต้องหาข้าวพันธุ์เนี่ยมาเฮ็ดกินให้ได้ซึ่งยายธรก็เป็นคนหนึ่งที่ไปสปปลาวแล้วกะแบบว่าเออ อยากได้ข้าวอันนี้มาเฮ็ดอยู่บ้านซึ่งไปที่แรกเพิ่นบอกว่า มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นข้าวไร่มันเฮ็ดได้อยู่ตั้งแต่เชียงขวางพุ่นน่ะประเทศสปปลาวพุ่นน่ะว่าซั่นว่ายายธรก็แป๊วแววทำไม่ได้ก็คือน้อยๆอยู่บ่ได้พันธุ์ข้าวมาหลังจากหันกลับมาบ้านก็ความที่แบบว่ากินแล้วแซ่บประทับใจข้าวเหนียวไก่น้อยอยู่บ่เซาอะนะอืมต้องหามาเฮ็ดอยู่เมืองไทยให้ได้จังซี่นะก็เลยบอกว่าบ่ได้ดอกต้องทำต้องหาพันธุ์ข้าวนี่มาเฮ็ดอยู่เมืองไทยให้ได้กูมีไร่มีนากูต้องทำให้ทำกินสวัสดีค่ะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งในท่อนบ่ค่อยได้ไลฟ์สดใน TikTok ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็อยากไลฟ์สดบ่เฮ็ดคลิปตัดต่อค่ะพี่น้องเอาเร็วๆเอาสดๆกันไปเลยไปเด็ดฮวงข้าวไก่น้อยมาใหม่เนาะค่ะเนาะเอาให้พี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยค่ะอันนี้คือพันธุ์สีทองเม็ดเล็กๆเด้อค่ะเด้อเม็ดเล็กๆข้าวเหนียวไก่น้อยลายสีเม็ดใหญ่ หลังจากนั้นกลับมาต่อสปปลาวสองปีก็คือคิดถึงยังไงก็อยากกินข้าวเหนียวไก่น้อยอยู่ว่าเศร้าแม่พี่น้องอยากกินเฮ็ดจังไดกูสิได้เฮ็ดกินแล้วที่นี่เสาะแสวงหาหาทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาข้าวพันธุ์นี่นะคะพี่น้อง ยายธรก็เลยได้มาครั้งแรกสามกิโลสามกิโลซึ่งเขาขายที่ราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่แพงเลยแหละมันตกขีดละ ขีดหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้องเออยายธรก็ซื้อมาค่ะกูบ่กล้าซื้อกูก็สิบ่ได้ข้าวแนวนี้มาเพราะว่ารู้อยู่แล้วเคยกินอยู่แล้วนะพี่น้องว่ามันแซ่บก็เลยเฮ็ดมาปลูกได้มาใหม่ๆหลังจากเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ขายเนาะเพิ่นก็ขายบัดนี้ยายธรก็เลยว่าเอ้า เอาลองเฮ็ดนาปังก่อนนะ ข้าวอายุสั้นในความคิดหัวยายธรก็คือข้าวอายุสั้นน่ะยังไงมันก็ต้องทำนาปังได้ความคิดของเจ้าของในในส่วนโต เขาส่วนมากเฮาสิท่าเอาไปลงหน้าปีคือมันนานเกินไปกูใจฮ้อนยายธรเป็นคนใจฮ้อนต้องเฮ็ดนาปังเบิ่งก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะต้องทำดูก่อน บาดที่นี้ยายธรก็เอามาเฮ็ดแบบโยนด้วยที่บอกว่าเฮาได้พันธุ์ข้าวมาน้อยเอามาเพาะตะกร้าแล้วก็โยนทนุถนอมเลี้ยงจนว่าข้าวตัวนี้ใหญ่พอเห็นต้นข้าวก็ชื่นใจดีใจขึ้นมาเลยเด้พี่น้องมันมีต้นปานนี้มันต้องมีฮวงแล้ววะ <laughs> มันต้องออกรวงแล้ววะจังซี่นะบัดที่นี่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ออกรวงออกรวงมาที่แรกโคตรตื่นเต้นเลยพี่น้องข้าวนาปังออกรวงโคตรที่แรก ผู้ใดว่าเฮ็ดบ่ได้ผลว่าเฮ็ดเฮ็ดเอาข้าวพันธุ์นี้มาเฮ็ดอยู่ไทยบ่ได้ผล แม้แต่เฮ็ดนาปังหึกูนี่ล่ะเฮ็ดได้คนเดียวล่ะว่าที่นี่ยายธรก็เลยเออมันทำได้ออกมาฮวงฮวงนาปังเป็นฮวงข้าวที่ยาวมากเลยพี่น้องข้าวอันนี้เพิ่นยาวนี่เดี๋ยวยายธรสิให้เบิ่งอยู่นี่สังคนสิสังเกตบ่ค่ะแม้บางบางรวงก็จะเป็นเม็ดใสๆแบบนี้เด้พี่น้องบางรวงก็สิเป็นเม็ดด่างๆเม็ดด่างๆลายแดงๆออกแบบนี้เห็นบ่ ยายธรปียายธรก็งงหรือว่ามันคนละอันวะ บัดที่นี้ยายธรก็เลยแยกซุมนี้มาเฮ็ดต่างหาก มาเฮ็ดต่างหากซุมนี้ถ้ามันมีปลายหางมันสิมีมันสิมีหางนี่เม็ดมันจะมีหางตัวพี่น้องคันซุ่มในไร่เม็ดจะมีหางยายธรก็เลยคัดคัดเอามาแล้วทำต่างหากดูสิว่ามันสิมันก็สิมันสิเป็นตะมันบอผลสรุปยายธรคัดอันนี้ออกมามันก็ยังมีร่วงซุ่มนี่ปนปนขึ้นมาอยู่ค่ะพี่น้องเห็นไหมนี่ นี่ ซุ่มนี่สิเป็นเม็ดใสๆขาวๆพ่อนๆแล้วก็ไม่มีหาง หางน้อย แต่ว่าตัวนี้จะมีหางมันก็ยังมีซุมนี้ปนมาอีกก็แสดงว่าเอ้าแสดงว่ากูขาบ่ตายไอ้ความที่มันลายมันอาจสิเป็นอยู่กับแสงแดดหรือว่าเป็นอยู่กับดินหรือว่าเป็นหยังแยกอันนี้ไปเฮ็ดต่างหากมันก็มีห่วงอันนี้ปนมาค่ะพี่น้องนี่มันก็มีรวงสีนี้ปนมา แต่ลักษณะเม็ดขนาดของเม็ดก็ซ้ำๆกันอืมแต่เวลาแห้งมากกับตัวเขาหากันเบิดค่ะพี่น้องเวลาแห้งมากกับตัวเขาหากันเบิ่งเบิดกับเบิ่งบ่ออกว่าตัวใดเม็ดใสตัวใดเม็ดลายเออแยกบ่ออกคือกันแต่ว่าถามว่าการกินละยายธรความหอมความแซ่บคือจังไปกินอยู่สปป.ลาวบ่อันนี้สิเว้าหมดเปลือกตามใจยายธรเด้อค่ะเด้อก็คือความหอมสิลดลงกว่าอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าอาจสิเป็นนำสภาพอากาศหรือว่าดินแล้วความอ่อนละยายธรความอ่อนก็อ่อนก็อ่อนดีค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นข้าวที่แบบว่าเม็ดน้อยมันนึ่งสุกง่ายมันนึ่งสุกง่ายมันอ่อนแล้วก็ว่าสีจังไดล่ะยายธร ยายธรก็มีโรงสีน้อยประจำในครัวเรือนเนาะยายธรก็สีอยู่เฮียนเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องก็สีได้สีได้ปกติกินได้ปกติอืมลางคนสิเข้าใจว่าไอ้ข้าวไก่น้อย เนี่ยคือเขา คือข้าวไก่บ่ลางคนก็อยากเอาไปเอาไปปลูกเลี้ยงไก่เลี้ยงนกเลี้ยงหยังด้วยความที่เขาเม็ดเล็กเป็นข้าวข้นค่ะพี่น้องคนกินได้ อร่อยด้วยนี่แหละนี่คือร่องที่เห็นอยู่ซุ่มนี่เป็นข้าวหน้าปังไปเด็ดมาใหม่ๆเด้อค่ะเด้อคือคือนาปังปีนี้แหละเห็นบ่ปกติเห็นบ่มันก็สิร่วงยาวช่วงนี้ก็สิสู้รบกับนกนกเยอะมากที่ดังๆมีดังๆแน่นี่บ่แม่นหยังค่ะพี่น้องเป็นนกเป็นนกจิกกินข้าวเฮาเด้อนี่ค่ะก็มีพันธุ์แบ่ง คันผู้ใดสนใจอยากปลูกข้าวลองกินดูสิ สามารถเฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปังเป็นข้าวดอเด้อค่ะเด้อเป็นข้าวอายุสั้นคันเอาไปเฮ็ดก็เฮ็ดละลาแน่อันนี้เป็นข้าวออกใหม่บ่แม่นข้าวเก่าเป็นพันธุ์ข้าวใหม่รับประกันความงอกค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดแบบว่าว่าส่วนมาก มันมักดำเด้พี่น้องแต่ว่าหวานก็ได้ผลอยู่แต่ว่าไม่สู้ดำ ดำนี่สิแตกกอดีแม่เฮาเอาเม็ดสองเม็ดไปดำกีบสองกีบนี่สิแตกกอดีบางอย่างคักนี่ ความสูงของเขาก็สิอยู่ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเซนเลาะตีนเอิกเข้าพอดีค่ะพี่น้องพอดีกลมเกลียวได้ผลดีแล้วก็ได้ปริมาณที่หลาย โลหนึ่ง ราคาที่ยายธรขายตัวนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางค่ะพี่น้องข้าวเหนียวไก่น้อยซ้ำว่าเป็นหยังยายธรราคาคือสูงอยู่ก็ยังสูงค่ะพี่น้องแต่ว่าก็คุ้มกว่าไปซื้ออย่างอื่นแน่นอนยายธรบอกเลยเพราะว่าหยังก็คือโลหนึ่งพี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดได้บักหลาย ได้เยอะ โลหนึ่งสามารถคันเอาไปดำนี้ได้อยู่ประมาณ เกือบสองงาน ถ้าเอาไปหว่านหรือว่าไปไปหว่านเนี่ยมันก็สิได้อยู่ประมาณงานงานหนึ่งอุ้ยแต่ว่าหลายๆกว่าหั่นอันนี้ยายธรเว้าเพื่อเพื่อตีแบบถูกๆให้อะนะแล้วงานหนึ่ง หนึ่งกิโลสามารถแตกออกได้ถึงสี่ สี่ถึงหกกระสอบปุ๋ยพี่น้องพุ่นน่ะมันบ่เป็นตา มันบ่เป็นตาบ่เอาเด้หมายถึงว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวจังสิมันเป็นตา ตาซื้อเพราะว่าหยังมันแตกหน่อแตกแนวขยายให้เฮาได้กินให้เฮาได้ดูให้เฮาว่าเออเบิ่งเด้อข้าวพันธุ์นี้มันเป็นจั่งใดจังซี้นะ อยากกินพันธุ์ใดก็เฮ็ดพันธุ์นั้นเหมือนลักษณะยายธรอยากกินพันธุ์ใดยายธรก็เฮ็ดพันธุ์นั้นค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า เขา ซื้อกิน การในซื้อกินแม่นอยู่มันก็แซ่บแต่ถ้าเป็นชาวนาได้เฮ็ดอยู่กับเขามันจะมีความสุขค่ะค่ะพี่น้องเดินเช้าเดินแลงเลาะเบิ่งข้าวอันนี้เป็นพันธุ์จั่งใดค่ะพี่น้องซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆจังซี่คือน่ารักมากเลยนี่น่ารักแม้แต่ทำดูก็น่ารักค่ะพี่น้องได้ผลผลิตหลายค่ะเพราะนี่การันตีเลยเพราะว่ายายธรเฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่ได้หลายได้หลายแห้งค่ะค่ะพี่น้องมากเลยนี่เห็นบ่มันก็จะเป็น รังรวงก็จะมีซอดหอดมาเป็นสีช็อกโกแลตพี่น้องแต่ว่าน้อยจะจะพบน้อยมากจะเป็นลายช็อกโกแลตแบบนั้นนะคะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณคลิปนี้ยายธรก็ขึ้นสิไปก็บ่อยากเฮ็ดคลิปที่นานเกินไปนะคะพี่น้องอาจจะดูเบื่อเวินเวอร์ก็พูดแต่เนื้อเนื้อมาแล้วก็จะไปเลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งไลฟ์สดแล้วก็มาเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะเด้อสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะพี่น้องกา ไอ ดี ไลน์โปรไฟล์ก็อยู่ในคลิปของยายธรนั่นล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายธรสิเอาปักไว้ ข้างล่างจิ้มเมืองอันสามเหลี่ยมหน่อยๆนะสนใจอยากได้ก็จิ้มมากทักมากค่ะพี่น้องโทรมาคุยกับยายธรก็ได้ค่ะเป็นคนอีสานอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรค่ะนี่ค่ะพี่น้องเป็นเกษตรที่เฮ็ดพันธุ์ข้าวขายพันธุ์อ้อยคั้นน้ำขายเออหลายคนซื้อไปย่ำยายธรก็หลายค่ะพี่น้องก็มารีวิวเออดียายธรจังสันจังสี่คันบ่ดีก็เว้ากันตรงๆเลยเนาะคันยายธรคันไม่ดียายธรก็เคลมให้จังซี่นะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่ เบิ่งค่ะพี่น้องเนาะทั้งดูไลฟ์สดและก็ดูย้อนหลังนะคะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ล่ะมองปิด